เขมรแสดงความกังวลนะครับแรงงานที่ทำงานในเกาะกูด กลัวจะมีปัญหาความขัดแย้งระหว่างเกาะกูดของไทยกับกัมพูชาสำหรับแรงงานกัมพูชาที่ทำงานในจังหวัดตราดนะครับมีมากกว่า 9,000 คนเลยทีเดียวนะครับแล้วพื้นที่ทับซ้อนไทยกับกัมพูชาเกิดจากอะไร ก็ย้อนกลับไปเมื่อปี 2516 นะครับกัมพูชาประกาศอ้างเขตพื้นที่ไหล่ทวีปทะเลเพียงฝ่ายเดียวนะครับโดยวัดจากหลักเขตที่ 73 บ้านหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด มีการลากเขตแนวพื้นที่ผ่านเกาะกูดบริเวณทางใต้ขนานชายฝั่งอ่าวไทยยาวไปถึงคาบสมุทรสติงพระจังหวัดสงขลาจากนั้นรัฐบาลภายใต้การนำของจอมพลถนอมกิตติขจรไม่ได้ยอมรับการประกาศอ้างเขตพื้นที่ดังกล่าวเนื่องจากเห็นว่าไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ระหว่างประเทศพร้อมประกาศลากเส้นแบ่งเขตของตนเองใหม่ในปี 2517 โดยใช้หลักเขตแดนที่ 73 เป็นจุดตั้งต้นเหมือนกันนะครับแต่ลากเส้นไปคนละทิศนะครับทำให้เกิดการอ้างสิทธิพื้นที่ทับซ้อนกว่า 2.6 หมื่นตารางกิโลเมตรกับ 3 ประเทศคือกัมพูชาเวียดนามและมาเลเซีย แต่ว่า 2 ประเทศหลังครับเวียดนามและมาเลเซียล้วนเจรจาแบ่งเขตสำเร็จโดยคงเหลือแต่กัมพูชาเท่านั้น โดยหลายฝ่ายเชื่อว่าพื้นที่ซับซ้อนเป็นข้อพิพาทอยู่นั้นมีแหล่งน้ำมันปิโตรเลียมซุกซ่อนอยู่นะครับซึ่งมีมูลค่านับล้านล้านบาทเลยทีเดียวนะครับและการเจรจาถูกสานต่อด้วยอีกครั้งนะครับในรัฐบาลแพทองธารโดยเริ่มมีความเคลื่อนไหวในการเรียกร้องให้ยกเลิก MOU ฉบับนี้เริ่มต้นที่ไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในขณะนั้นนะครับยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าการที่กรมสนธิสัญญาและกฎหมายระหว่างกระทรวงการต่างประเทศนำ MOU 2544 นั้น ซึ่งไม่ได้ผ่านความเห็นชอบจากสภามาใช้ดำเนินการแบ่งเขตอธิปไตยและผลประโยชน์ทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของไทยในด้านอ่าวไทยเป็นการละเมิดสิทธิของผู้ร้องตามรัฐธรรมนูญหรือไม่และขอให้วินิจฉัยยกเลิกนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับเมื่อวันที่ 4 กันยายนนะครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมากนะครับ6-3 ไม่รับคำร้องขอวินิจฉัยโดยเหตุว่าไพบูลย์เนี่ยนะครับไม่ใช่ผู้ถูกละเมิดสิทธิ หรือว่าเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญโดยตรงนะครับ จากนั้นเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเริ่มเคลื่อนไหวมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งทางด้านธีรชัยประธานกรรมการด้านวิชาการแถลงข่าวที่รัฐสภาว่าข้อความในเอกสาร MOU 2544 และแผนที่แนบท้ายแสดงให้เห็นว่าทั้งไทยและกัมพูชายอมรับว่ามีพื้นที่พัฒนาร่วมกันเพื่อเจรจาแบ่งผลประโยชน์ปิโตรเลียม แต่แผนที่แนบท้ายของ MOU 2544 ใช้เส้นเขตแดนทะเลที่ประกาศโดยกัมพูชาในปี 2515 ซึ่งเส้นที่พิพาทผ่านเกาะกูดนั้นนะครับขัดกับสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสค.ศ. 1907 จึงมองว่า MOU 2544 นี้ทั้งฉบับเนี่ยผิดกฎหมายและอาจส่งผลให้ไทยสูญเสียดินแดนขณะเดียวกันนะครับธีรยุทธสุวรรณคเสนทนายความอิสระยื่นคำร้องโดยตรงนะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญมองว่าทักษิณและพรรคเพื่อไทยเนี่ยครับร่วมกันกระทำการอันเป็นการใช้สิทธิหรือว่าเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งมีประเด็นพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลเนี่ยครับเป็น1 ใน 6 ของข้อกล่าวหาด้วย ก่อนจะนำมาซึ่งการปลุกความเป็นชาตินิยมบนโลกออนไลน์มีการเผยแพร่ข้อมูลต่างๆเรียกร้องให้ยกเลิก MOU 2544 จนส่งผลต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งมีรายงานข่าวว่ากลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เกาะกูดเนี่ยนะครับ แจ้งว่ามีการยกเลิกการเดินทางที่จองมาล่วงหน้าช่วงไฮซีซั่นนะครับ เอาละเราลองฟังคอมเมนต์ชาวกัมพูชาหลังจากที่สื่อ RFA ขแมร์ตีข่าวถึงความกังวลแรงงานกัมพูชาในเกาะกูดรวมไปถึงพื้นที่จังหวัดตราดว่าพวกเขามีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ คอมเมนต์ชาวกัมพูชาท่านที่1นะครับมาแสดงความเห็นว่า อย่าไปตามเสียงผู้นำเขมรทำร้ายกันเก่งมันจะลำบากสำหรับแรงงาน ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปชาวกัมพูชาท่านนี้มาแสดงความเห็นว่า นายกอูนมาเน็ตบอกว่าเกาะกูดยังเจรจา ต่อรองกันอยู่แต่ประเทศไทย จะพัฒนาและสร้างอาคารมากมายที่นั่น แรงงานกัมพูชาก็มีอยู่จำนวนมากอย่าเพิ่งทำอะไรผลีผลาม และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับแสดงความเห็นอีกว่าผู้นำกัมพูชาคิดแต่กำไรของพวกเขา บางคนคิดแต่เรื่องของตัวเองไม่สนใจเขมร เขาสนใจแค่ซื้อนาฬิกา และก็หาเงิน ถ้ามีปัญหาชีวิตก็วิ่งไปเวียดนามก่อน ดังนั้นคนเขมรของเราเท่านั้นที่ต้องร่วมมือช่วยกัน และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับก็มากล่าวว่า อย่าร้องหาแต่ความยุติธรรม อยากเห็นประเทศเจริญก้าวหน้าหรือว่าเหยียบย่ำอยู่กับที่ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยมาแสดงความเห็นอีกว่าอย่าเก่งแต่ฟังข่าวไร้สาระ ทำอะไรเพื่อช่วยเหลือสังคมดีกว่า ซึ่งท่านต่อมานะครับคนนี้ก็มากล่าวว่า โอเคหยุดเถอะพวก รัฐบาลกัมพูชาช่วงนี้ช่างต่ำตมจริงๆในแต่ละวันพวกเขาทำอะไรต่อประเทศชาติบ้าง มีแต่ทำร้าย ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้เนี่ยนะครับ มาต่อว่าสื่อ RFA ขแมร์ที่ได้ทำข่าวนี้นะครับ แปลกใจจริงๆที่สื่อมวลชน รายนี้เนี่ยกระจายข่าวที่ไม่รู้ความจริงแน่ชัด และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้แสดงความเห็นในโพสต์ของสื่อ RFA ขแมร์ด้วยนะครับสงสัยว่าสมองของพวกเขาเนี่ยทำอะไรวันหนึ่งคิดจะโจมตีผู้นำบางทีสมองของพวกเขา มีแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ในสมอง และคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาท่านนี้มาแสดงความเห็นด้วยนะครับ นักข่าวควรเคารพความถูกต้องและความซื่อสัตย์ในการถ่ายทอดเรื่องราว ข้อมูลอย่างถูกต้องการเรียกร้องโดยไม่คำนึงถึงข้อเท็จจริงจะส่งผลต่อความสามารถในการรับรู้ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยนะครับมาแสดงความเห็นอีกว่าถ้ายังไม่ได้ช่วยอะไรต่อประเทศชาติก็อย่าวิจารณ์ประเทศแบบนี้ ซึ่งคอมเมนต์ต่อไปนะครับชาวกัมพูชาคนนี้ก็มากล่าวว่าคิดว่าสื่อมวลชนเนี่ยชอบโจมตีความเป็นผู้นำให้ชาวต่างชาติได้รับรู้หรือเปล่า และคนนี้ครับมากล่าวว่าพอได้แล้วพวกนี้ออกมาละเมิดสังคมเขมร ทำให้เป็นมลพิษยั่วยุความรู้สึกคนก่อให้เกิดความไม่มั่นคงในสังคม ก็ชาวกัมพูชาหลายคนเนี่ยครับมาต่อว่าสื่อ RFA เขมรนะครับที่ไปทำข่าวว่าแรงงานในกัมพูชาเนี่ยมีความกังวลนะครับสำหรับข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในเกาะกูดนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยมาแสดงความเห็นอีกว่าเห็นได้ชัดว่าอยากพัฒนาประเทศแต่ไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบ และคนนี้นะครับก็มากล่าวว่าคนพวกนี้ อย่าไปให้ค่าทำลายชาติของตัวเองยอมขายสมองให้ต่างชาติ ก็สำหรับสื่อของ RFA เขมรนะครับเป็นสื่อของกัมพูชาที่มีที่ตั้งอยู่ในต่างประเทศนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับคนนี้ก็มากล่าวต่อไปอีกว่า ในประเด็นนี้รัฐบาลกัมพูชาก็ต้องคำนึงถึงแรงงานกัมพูชาในเกาะกูดด้วยพวกเขามีจำนวนมากเลยแหละ และคอมเมนต์ต่อไปคนนี้นะครับมากล่าวว่า เรื่องนี้รัฐบาลก็ดูแลอย่างมากในการแก้ปัญหา ซึ่งหลังจากคอมเมนต์นี้นะครับได้มีชาวกัมพูชาอีกคนเนี่ยนะครับมาตอบกลับว่าใช่แล้วรัฐบาลได้พยายามอย่างหนักเลยที่จะแก้ปัญหาอย่างสันติ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่า เกาะกงสวยกว่าเกาะฮาวาย และถ้าเกาะกูดนั้นโดนตัดแบ่งไปจริงๆผู้นำทรยศประเทศชาติกัมพูชา และคอมเมนต์ต่อไปนะครับท่านนี้เนี่ยครับมาแสดงความเห็นว่า RFA เขมรสื่อ มวลชนนี้ดูถูกเขมรทุกวัน ไม่มีอะไรจะออกอากาศ นอกจากจะไปยั่วยุประชาชนเห็นการเมืองหลอกคนอื่นหลอกประชาชนทั้งๆที่อยู่เมืองนอก แต่กลับทำข่าวเขมร ครับนี่เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชาในโพสต์ของ RFA ขแมร์นะครับที่ได้มาแสดงความกังวลนะครับถึงแรงงานกัมพูชาในไทยนะครับในเกาะกูดในครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวข้อพิพาทเกาะกูดนะครับจะมีความเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไปสำหรับคลิปนี้ครับขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ